ผมจะเลือก ดูจากรถแล้วก็ เครื่องยนต์
อืม
ซีซีอายุการใช้งานของรถยนต์คันนั้นให้เหมาะสมกับมาตรฐานของเครื่องยนต์ในแต่ละคันแต่ละรุ่นน้ำมันเครื่องก็เราก็เลือก น้ำมันเครื่องที่มาตรฐานสูงที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีพวกลาวินอลกับโตตาชิที่เราใช้กันเป็นประจำนะครับพวกนี้เราก็จะเลือกอย่างสมมุติรถเล็กรถใหม่เราก็จะใช้ประมาณเบอร์
ครับ
5W30 0W30 ประมาณนี้
ครับ ครับ
รถใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ 2,000 ซีซีขึ้นไปผมก็จะเลือกใช้เบอร์ 40 เป็น
ครับ
040 หรือ 540 ประมาณนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ไอ้สำหรับเบอร์ 40 เนี่ยจริงๆมันคือการครอบคลุมทั้งหมดเลยก็คือรถที่อายุการใช้งานที่นานแล้วเกิดการสึกหรอมากขึ้นอาจจะหลวมนิดนึงหรืออะไรเงี้ยก็เราก็ใช้เบอร์
อืม ครับ
40 มาเป็นหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเลือกน้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพดีจริงๆเรามาใช้งานเนี่ยผมจะใช้อย่างนี้มาตลอดลูกค้าก็ให้ความมั่นใจ
อืม ครับ ก็สรุปว่าในงานเช็คระยะเนี่ยของอู่ธนกิจหรืออู่พี่บอยเนี่ยในการเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั่วไปซึ่งของเหลวมันมีอายุอยู่แล้วใช่ไหมครับของเหลวจะมีหมดอายุใช่ไหมครับตามระยะทางหรือตามเวลาเนาะคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรก
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Tanakit Autoservice มีหมด
ครับ
นะครับ